สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนชั้นป.5 โรงเรียนเทศบาล 3 วัดศาลาหัวยางทุกคนนะครับ ครั้งนี้นะครับก็พบกันอีกครั้งนะครับในการเรียนออนไลน์ ของวิชาเทคโนโลยีหรือวิทยาการคำนวณนะครับเป็นครั้งที่ 14 แล้วนะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับ เราก็ยังเรียนอยู่ในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะครับเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมนะครับ ซึ่ง กว่าจะเขียนโปรแกรมได้นะครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ 3 แล้วนะครับ เรายังจำได้ไหมครับ ว่า ขั้นตอนการ สร้างโปรแกรมหรือว่าเขียนโปรแกรมเนี่ยมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนด้วยกันใช่ไหมครับ ขั้นตอนที่ 1 นะครับก็คือการวิเคราะห์ปัญหานะครับเพื่อที่จะสร้างอัลกอริทึมใช่ไหมครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการออกแบบโปรแกรมหรือการ สร้างอัลกอริทึมนะครับ ซึ่งอัลกอริทึมเนี่ยก็จะมีรูปแบบอยู่ 3 รูปแบบด้วยกันนะครับในการเขียนนะครับก็คือ 1 แบบข้อความนะครับเขียนอธิบายด้วยข้อความนะครับ 2 ก็คือการใช้ pseudocode นะครับ หรือภาษาไทยเรียกว่ารหัสลำลองรหัสจำลองก็ได้นะครับรหัสเทียมก็ได้นะครับ และก็ 3 ก็คือการใช้ผังงานหรือว่า flowchart นั่นเองนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็ยังเรียนรู้เกี่ยวกับ การ ออกแบบโปรแกรมโดยใช้ผังงานนะครับหรือ flowchart นะครับ เรามา เรียนรู้กันต่อนะครับว่าการออกแบบโดยใช้ผังงานหรือ flowchart เนี่ย เป็นยังไงนะครับกว่าจะได้โปรแกรมออกมาเราต้องร่างด้วยสิ่งต่อไปนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมาสรุป แล้วก็ อธิบายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับไปดูคลิปกันก่อนนะครับ
โครงสร้างของโปรแกรมนะครับจะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ ตัวที่ 1 โครงสร้างแบบลำดับนะครับ ตัวที่ 2 โครงสร้างแบบตัดสินใจหรือทางเลือกนะครับ ตัวที่ 3 โครงสร้างแบบทำซ้ำหรือวนลูปนะครับ ซึ่ง 3 ตัวนี้ นะครับเป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับในการ เขียนผังงานนะครับ มาดูตัวโครงสร้างแบบลำดับนะครับ ก็คำอธิบายนะครับ แสดงลำดับขั้นตอนการทำงานนะครับ ไม่ควรมีการสลับการทำงานนะครับ ไม่มีทางเลือกนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ สถานการณ์ที่ว่า เดินทางไปโรงเรียนนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ผังงานจะต้องมี flowchart ผังงานนะครับก็จะต้องมีเริ่มต้นนะครับ อยู่ด้านบนแล้วก็สิ้นสุดอยู่ด้านล่างนะครับ ต่อมากิจกรรมต่างๆนะครับ ก็ได้แก่ตื่นนอนอาบน้ำทานข้าวออกจากบ้านถึงโรงเรียนนะครับ ก็กิจกรรมก็จะเรียงกันนะครับ ก็คงไม่เอากิจกรรมถึงโรงเรียนมาก่อนอาบน้ำนะครับ ก็สลับที่กันไม่ค่อยดีนะครับ หรือไม่ได้เลยนะครับ ตัวต่อมานะครับโครงสร้างแบบทางเลือกนะครับเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นการแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานเหมือนกันนะครับ ไม่ควรมีการสลับการทำงานก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่เพิ่มเติมนะครับก็คือมีทางเลือกให้ทำอย่างน้อย 2 ทางเลือกนะครับ และจะจบการกระทำสุดท้ายเหมือนกันนะครับ ดูรูปตัวอย่างนะครับ ก็สมมติสถานการณ์เดินทางไปโรงเรียนนะครับ ซึ่งแตกต่างนิดหน่อยนะครับ อย่างเช่นเริ่มต้นสิ้นสุด ขอให้จำนะครับว่าจะอยู่ด้านบนและอยู่ด้านล่างนะครับ ต่อมานะครับก็กิจกรรมแรกก็ตื่นนอนนะครับ ออกจากบ้านดูตามที่ลูกศรเลยนะครับ จากนั้นก็จะเจอตัวนี้ครับ ทางเลือกก็จะมีสี่เหลี่ยมตัวนี้เข้ามานะครับ เรียกว่าการตัดสินใจนะครับ อย่างเช่นกำลังไปโรงเรียนสายหรือไม่ ถ้าเป็นจริงนะครับกำลังไปสายก็ให้ ไปนั่งวินมอเตอร์ไซค์แทนนะครับ แต่ถ้าเป็นเท็จยังไม่สายสามารถเดินมาโรงเรียนได้ก็ใช้การเดินนะครับ และจากนั้นก็ลูกศรก็จะโยงนะครับ มาจุดเชื่อม กันในหน้าเดียวนะครับ แล้วก็ ไปถึงโรงเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจริงหรือเท็จนะครับ ก็จะกลับมาที่โรงเรียนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สิ้นสุดการทำงานนะครับ นี่คือรูปแบบทางเลือกนะครับ ต่อมารูปแบบสุดท้ายนะครับ รูปแบบการทำซ้ำนะครับ ก็แสดงลำดับขั้นตอนการทำงานนะครับ ไม่ควรมีการสลับการทำงานนะครับ มีทางเลือกให้กระทำนะครับ แต่มีการย้อนกลับไปกระทำกระบวนการเดิมจนกว่าจะ สิ้นสุดหรือเสร็จสิ้นนะครับ หรือพอใจนะครับ ยกตัวอย่าง เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ถึงจะกระทำกระบวนการต่อไปจนจบนะครับ อันนี้ ต่อจากตัวที่ 4 นะครับ ก็มาดูตัวอย่างนะครับ การเดินทางไปโรงเรียนเหมือนเดิมนะครับ เริ่มต้นนะครับ ตื่นนอน กิจกรรมอาบน้ำกิจกรรมทานข้าวนะครับ ต่อมาก็มีการเช็คนะครับ มีเงื่อนไขการตัดสินใจตัวนี้นะครับ ที่โผล่มานะครับ ยังหิวไหมคำถาม ถ้าหิวเป็นจริงให้กลับไปกินข้าวก่อน แล้วก็มาเช็คความหิวใหม่ว่า ยังหิวอยู่ไหม ถ้ายังหิวอยู่ก็วนกลับไปกินข้าวนะครับ ก็ยังแล้วก็กินข้าวเสร็จก็มาเช็คความหิวต่อ ถ้าไม่หิวแล้วเป็นเท็จก็ออกจากบ้านได้มาถึงโรงเรียนแล้วก็จบการทำงานนะครับ อันนี้คือรูปแบบการโครงสร้างแบบทำซ้ำนะครับ ก็หวังว่าจะเข้าใจตามที่อธิบายนะครับ หน้าต่อมานะครับก็เป็นแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัด ก็ถ้าเจอโจทย์นะครับ บอกว่าให้ เขียนรหัสจำลองจาก flowchart ที่กำหนดให้นะครับ flowchart กำหนดให้ในโจทย์น่าจะเป็นโจทย์หัวข้อว่าการเดินทางมาโรงเรียนนะครับ ก็จะมีเริ่มต้นนะครับ ตื่นกิจกรรมตื่นนอน กิจกรรมอาบน้ำทานข้าวออกจากบ้านถึงโรงเรียนสิ้นสุดนะครับ ก็เขียนเป็นรหัสจำลองก็ได้ตามนี้นะครับ ก็ จริงๆใส่เริ่มต้นขึ้นเป็นข้อที่ 1 แล้วตื่นนอนเป็นข้อที่ 2 ก็ได้นะครับ สิ้นสุดเป็นข้อสุดท้ายข้อที่ 6 ก็ใส่ได้นะครับ หรือใส่แบบนี้มาก็ได้นะครับ ก็ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพื่อให้เข้าใจการทำงานนะครับ ก็ตื่นนอนก็จากนี้มาใส่ครับ อาบน้ำรับประทานอาหารออกจากบ้านถึงโรงเรียนนะครับ อันนี้ จำได้ไหมครับว่าเป็นโครงสร้างแบบไหนนะครับ เห็นไหมครับว่าไม่มีการตัดสินใจแล้วก็ทำจากบนลงล่าง ก็แสดงว่าเป็นโครงสร้างแบบลำดับนะครับขอให้จำไว้นะครับ ต่อมานะครับการเขียน flowchart จากรหัสจำลองนะครับ ก็โจทย์จะให้ระดับรหัสจำลองไปเหมือนข้อเมื่อกี้นะครับ ว่ามีกิจกรรมอะไรทำบ้าง นะครับ ก็ใส่คำตอบนะครับ เขียนเป็น flowchart ก็ต้องวาดรูป flowchart ขึ้นมานะครับ ก็วาด flowchart นะครับ ก็ต้องขึ้นต้นด้วยเริ่มต้นนะครับ แล้วก็โยงเส้นลูกศรทิศทางนะครับ ไปกิจกรรม แรกที่ใน โจทย์บอกนะครับ ก็คือตื่นนอน จากนั้นก็ไปอาบน้ำนะครับ ทานข้าวหรือรับประทานอาหารก็ได้ครับ ออกจากบ้านถึงโรงเรียนจนถึงสิ้นสุดนะครับ อันนี้คือการเขียน flowchart ที่ถูกต้อง นะครับ ก็แบบฝึกหัดไม่น่าจะยากนะครับ หวังว่านักเรียนจะทำได้กันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการให้เขียนรหัสจำลองอัลกอริทึมแบบ มีทางเลือกนะครับ ก็นักเรียนจะต้องอ่านตัวนี้ให้เข้าใจว่ากิจกรรมมีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นเริ่มต้นตื่นนอนออกจากบ้านตัวเลือก ไปสายหรือไม่นะครับ เป็นจริงนั่งวิน เป็นเท็จเดิน แล้วก็ถึงโรงเรียนนะครับ สิ้นสุด ก็ ให้ดูไว้ด้วยนะครับว่า รหัสจำลองของทางเลือกหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็ดูคำตอบนะครับ ข้อที่ 1 ตื่นนอนนะครับ ข้อที่ 2 อาบน้ำขออภัยจริงๆ ไม่มีอาบน้ำนะครับ ต้องตัดออกนะครับ เพลินผมใส่เกิน ขออภัยด้วยนะครับ ข้อที่ 3 ออกจากบ้านนะครับ ข้อที่4เนี่ยครับออกจากบ้านก็คือตัวนี้นะครับ ข้อที่ 4 ไปสายหรือไม่นะครับตัวนี้คือตัวเช็คก็จะต้องมีข้อนะครับ แต่ข้อนี้จะต้องมีข้อย่อยด้วยครับ อย่างเช่น เป็นจริง 4.1 เป็นจริงให้นั่งวินนะครับ 4.2 เป็นเท็จให้เดิน จากนั้นครับ การกระทำสุดท้ายก็คือถึงโรงเรียน นะครับ ไม่ว่าจะนั่งวินหรือเดิน สุดท้ายก็ต้องมาโรงเรียนนะครับ นี่คือรูปแบบของ การเขียนรหัสจำลองแบบมีทางเลือกนะครับ ตัวอย่าง ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือให้แปลงรหัสจำลองนะครับ เป็น flowchart นะครับ ก็เหมือนกับข้อเมื่อกี้นะครับ แต่ก็คือเอารหัสจำลองมาโชว์ก่อนนะครับ จากนั้นนักเรียนก็ต้องทำตามทีละ step นะครับ ก็คือมีเริ่มต้นบนสุด ตื่นนอนเป็นกิจกรรมที่ 2 อาบน้ำกิจกรรมที่ 3 ทานข้าวนะครับ จากนั้นก็ทำกิจกรรมเช็คข้อที่ 4 นะครับทำตัวเช็ค นะครับว่า ทำตัวเช็คนะครับ ทำตัวเช็คเนี้ยครับว่าหิวหรือยังยังหิวไหมนะครับ ถ้าเป็นจริงนะครับ ก็คือให้วนกลับไปนะครับ ไปข้อ 3 ก็คือวนกลับไปข้อ 3 ถ้าเป็นจริงนะครับ ดูรูปตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเท็จก็คืออิ่มแล้วนะครับ ก็คือไปทำขั้นตอนต่อไปทันทีนะครับ ก็คือออกจากบ้านถึงเรียนนะครับ ซึ่ง ผมเห็นนักเรียนหลายคนนะครับ จะเข้าใจผิดว่าจะต้องโยงเส้น ตรงนี้มาอีกรอบนะครับ ตรงนี้ไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นต้องโยงอีกนะครับ เพราะว่ามีเส้นตัวนี้ใช้งานแล้วนะครับ ก็
เป็นไงบ้างครับ จากที่ได้ดูคลิปวิดีโอเมื่อกี้นะครับ เราก็ยังคงเรียนเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบโปรแกรมโดยใช้อัลกอริทึม ซึ่ง เรียกว่าการออกแบบโดยใช้ผังงานหรือ flowchart นั่นเองนะครับ การออกแบบ flowchart หรือผังงานนะครับ จะมีอยู่ 3 รูปแบบด้วยกันนะครับ ก็คือ 1. แบบ เรียงลำดับนะครับ จะเป็นแบบที่ซับซ้อนน้อยที่สุดนะครับ เป็นขั้นตอนเรียงลงมาจากบนลงล่างนะครับ แบบที่ 2 ก็คือแบบทางเลือกนะครับ หรือเงื่อนไขนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของเจอทางแยกนะครับ แล้วก็จะมีการตรวจสอบว่าตรงหรือใช่ ไม่ใช่นะครับถ้าใช่ก็ไปทำ ด้านที่กำหนดไว้นะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ไปทำในด้านที่กำหนดไว้นะครับ แล้วก็สรุปจบมาเหมือนกันนะครับ มาที่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ แบบที่ 3 ก็คือแบบทำซ้ำหรือว่าแบบวนซ้ำนะครับ แบบทำซ้ำหรือวนซ้ำเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการวนลูปนะครับ หรือวนรอบจนกว่า ขั้นตอนนั้นอาจจะ ออกไปจากเงื่อนไขที่ได้กำหนดนะครับ อย่างนี้นะครับก็จะมีประโยชน์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ การลดขั้นตอนของการออกแบบโปรแกรมให้มีความ ยาวน้อยลงนะครับ อย่างเช่นการทำอะไรซ้ำๆกันนะครับ เราก็สามารถสั่งให้วนซ้ำได้นะครับ เป็นการย่อย่น ให้สั้นลงนะครับ วันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับ ประสบการณ์ของการออกแบบผังงานเพิ่มเติมมาในวันนี้ใช่ไหมครับ ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ถ้าใครจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะย้อนไปดูในคลิปที่ผ่านมาได้นะครับครูจะทำ ลิงก์ให้ที่ท้ายคลิป สามารถคลิกได้ที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ เราไปดู งานกันหน่อยนะครับ ว่านักเรียน เข้าใจแล้วก็สามารถที่จะทำได้ไหมนะครับทางต่อไปนี้เลยครับ ชิ้นงานที่จะให้นักเรียนทำในวันนี้นะครับ ก็ใช้หนังสือ Active Learning เล่มนี้นะครับ สีม่วงนี่นะครับจากครั้งที่แล้วนะครับ เราก็ได้ ทำเกี่ยวกับการออกแบบโดยใช้ข้อความนะครับ แล้วก็ pseudocode นะครับ ซึ่งถ้านักเรียนอ่านดูนะครับ จะอยู่ในหน้าที่ 46 เนี่ย นะครับ โจทย์ทั้งสองข้อนี้นะครับก้านกับกิ่งเนี่ยนะครับ ก็จะมาเป็นแบบฝึกหัดของวันนี้ต่อเนื่องนะครับ จาก ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือแบบข้อความกับ pseudocode นะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็น เกี่ยวกับการออกแบบ โปรแกรมนะครับ ด้วยผังงานที่เราเรียนในวันนี้นี่เองนะครับ วันนี้นะครับให้นักเรียนทำ แบบฝึกหัดนะครับ ในหน้า 48 และ 49 นะครับ ข้อ 2 กับข้อ 3 นะครับ ซึ่งครูจะ มีตัวช่วยให้หน่อยนะครับ นี่คือภาพนะครับ นักเรียนก็ วาดแล้วก็ใส่ภาพนี้ได้เลยนะครับ ส่วนช่องสีขาวๆนะครับ ช่องสีขาวๆนะครับ ตรงนี้ที่ครูได้ทำไว้นะครับ นักเรียนลองเติมให้ ถูกต้องดูนะครับ ด้าน นี้ก็เช่นกันนะครับ ในข้อที่ 3 นะครับ เดี๋ยวขอ ขยายให้ดูชัดๆหน่อยนะครับ นี่คือข้อที่ 2 นะครับ หน้าต่อไปก็คือข้อที่ 3 นะครับ นักเรียนลองอ่านโจทย์ดูนะครับ ในข้อที่ 2 นี้นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับอัลกอริทึม แบบผังงานนะครับ ในการอธิบายการทำงานของ การคิดราคา ของ การซื้อโดนัทนะครับ ผังงานนะครับ ซึ่งแยกเป็น2ทางอย่างนี้ก็คือแบบเงื่อนไขหรือทางเลือกใช่ไหมครับ แล้วก็ ข้อที่3นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการออกแบบ โปรแกรมเพื่อตรวจสอบสิทธิการเลือกตั้งนะครับ โดยที่ให้ ใส่อายุลงไปนะครับ แล้วก็มาเจอที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นผังงานแบบเลือกเช่นกันนะครับ คงไม่ยากจนเกินไปนะครับ เมื่อนักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เช่นเดิมนะครับ ให้นักเรียนถ่ายรูปนะครับ ส่งในไลน์เช่นเดิมนะครับหากนักเรียนมีปัญหาอะไรนะครับ สามารถที่จะสอบถามมาได้ทางช่องทางไลน์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอให้นักเรียนมีความสุขนะครับเพลิดเพลินในการเรียนออนไลน์นะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ